ชั้นที่สองชั้นแรกเทสไปแล้ว ชั้นแรกต้องให้เห็นบ่อ ให้เห็นท่อ โอ้ยอ เห็นไหมต้องเห็นหลังท่อด้วย ชั้นสองถึงจะกบเทสอีกรอบ เทสไส้ซองสัน แก้วเลยรุ่นนี้ จ้วงมาลูกพี่จ้วงมา กบลงไป20 เซน บวกบดอัดเหลือ15 เซน ระวังสายไฟลูกพี่ ใส่เข้าไป สวยงามตามท้องเรื่อง อีกน้อยหนึ่งลูกพี่อีกน้อยหนึ่ง วิธีกบท่อ ระบายน้ำ กบเลย
เกิดน้ำกวน
เอาลงเอาลงเอาลงพนักงานก็เตรียมพร้อม ใส่เข้าไปลูกพี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปลูกพี่ ใส่เข้าไป โอ้ นี่ตามแผนตามวิศวกรรม สุดยอดเลยครับผม ไปแล้ว เฮ็ดงานดีกว่า มา ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตบหรือบดอัดทรายให้แน่น บดอัดพื้นเด้ บ่ได้แล้วง่ายๆเด้ งานแต่ละงาน มันมีความยาก มันมีความยากความง่ายของมันอยู่ จะบอกว่าง่ายก็ไม่ง่าย จะบอกว่ายากก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็สามารถทำได้ นี่ก็ตบให้แน่นให้ละเอียดๆหน่อย จะได้เป็นไปตามสูตร ตามแผนวิศวกรรมและวิศวกร นี่เราก็บล็อกน้ำสูบ มีปลาด้วยบ่ มีปลากัดด้วย นี่ในบ่อเห็นมีปลากัดด้วยเห็นปะ มีใครเห็นไหม เนี่ย ตรงปลายนิ้วผมเนี่ย ตรงปลายนิ้วผมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ปลากัด เฮ้ย ปลาช่อนนี่หว่า ปลาช่อนหรือปลากัด ลูกปลาช่อนนี่หว่า เห็นไหม <laughs> อยู่สบายเลยเขาบอก อยู่ในท่อ ลูกไอช่อน มาเด้อพี่น้อง รายการต่อมาก็สิเฮ็ดทำการกบหินคลุก บดอัดเรียบร้อย แล้วก็สิเข้าข่าย ก็สิเฮ็ดอันนี้ต่อได้บัดนี้ ลอกรังวีต่อ อีก อีก อีกพอ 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 <laughs> อีกพอ <laughs> ดามเลย ดามเลย อย่าอ่อย อย่าอ่อย เผาเฮ็ดเผาแล้วเป็นหยังอยู่นี่
เดี๋ยวฝั่งนี้ไว้ 20 เซน ให้เขาตั้งหลักเลย
เหลือไว้ยังได้ 10 เซน
20 เขาลงมา 20 เขาครบจะตั้งอยู่กู ฟังไม่ได้อยู่
โอ้ย กบเบิดเลย เดี๋ยวเปิดเอาใหม่ งานเราครับตอนนี้ จัดไปงานเรา มาถึงขั้นตอนบดอัดแล้วบาดเนี่ย ที่เหลือก็จะตั้งรังวีทันตัว กำแพงเขาด้วยครับ กำแพงเขาลูก กำแพงเขา ค่อยๆ เข้าสิลูกเอ้ย เข้าทีเดียวเลยเสียว ไอ้หนู ค่อยๆ เข้าดู กำแพงเขาลูก กำแพงเขา กำแพงเขา กำแพง กำแพง เอาไว้ กำแพง เอาไว้ เอาไว้ กำแพง หำ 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 กำแพง หำ กำแพงเขาละ อย่าเด้อ อย่าเด้อ โอ้ <laughs>